สวัสดีครับ FC พ่อทองแหล่ทั่วโลก มาท่านผู้ชม มื้อนี้พ่อทองแหล่คนเดิม เจ้าคือมาพอเวลานี้ พ่อทองแหล่คนเดิม พอเวลาดีตัวเนาะ ข่อยฝันดีไหม ข่อยสิบอกโชคบอกลาภหมู่เจ้า เอาคักๆ บัดที่นี่ บ่หลายตัว น้อยตัว แล้วครับเนาะ 1 ตุลาคม พ.ศ. 2567 ท่านผู้ชม เดี๋ยวพ่อทองแหล่คัดออกมาตัวเป่งๆ โดยที่ว่าคิดว่ามาแน่นอน 1 ตุลาคมนี่ พ.ศ. 2567 สิมาให้โชคให้ลาภจังซี่แหละครับ แต่ละมื้อนี่ข่อยอะไปหาแต่โชคลาภ ผู้ใดฝันแม่นบ่แม่น ดีบ่ดี มาบอกหมู่เจ้าตัวเนาะ อาชีพพ่อทองแหล่คนเดิม ท่านผู้ชม เอา มาที่นี่มาบอกมากล่าวกันกะใส่เวลาบ่โดนเนาะครับเนาะ มาบอกบ่หลายตัว คิดว่ามาแน่นอน แล้วก็ความฝันพ่อทองแหล่ เลขอยู่ในนี่นี่ มีเลขความฝันพ่อทองแหล่คนเดิม ฝันเมื่อคืน ชัดๆ เจนๆ ที่มาบอกหมู่เจ้าคักๆ ปังๆ เฮงๆ รวยๆ สวยๆ งามๆ กับช่องพ่อทองแหล่คนเดิม เนาะครับเนาะ พ่อทองแหล่คนเดิมติ ลูกในบ้านว่าในสวนก็ของหมู่เจ้า คันแม่นไปขอตามศาลก็คือ ผมลูกในบ้าน บ้านในสวนหลวงปู่ขุนหาญจังซี่นะ บัดที่นี่มาบอกหมู่เจ้าก็สิว่า ผมพ่อทองแหล่คนเดิม ลูกในบ้านว่าในสวนของหมู่เจ้าแล้วเนาะครับเนาะ เบิ่ง สิมาบอกมากล่าวให้คักๆ พาหมู่เจ้ามาส่องเบิ่ง แล้วก็พ่อทองแหล่ก็สิบอก สิวงกลมไว้ว่าเห็นตัวใด ชัดๆ เจนๆ ในหมู่เจ้า ผมสิส่องให้เบิ่งเป็นแนวทาง ฝันเมื่อคืนสดๆ ร้อนๆ เห็นเป็นตัวเลขชัดเจน ผมสิวงไว้ให้ว่าเลขตัวไหน นี่นะครับเด้อ ตัวผมฝันเมื่อคืนนี่ ผมสิวงไปให้หมู่เจ้าอยู่ดอกเนาะครับเนาะ มันบ่หลาย มันบ่หลายตัว เป็นไงครับหมู่เจ้า งวดที่ผ่านมากะ ผู้ใดใดกะเนาะ ก็ว่าไป ที่นี่นี่ ที่ว่าเมายังเบาอยู่นี่นี่ เอาโชคเอาลาภให้เจ้าได้นี่ คักๆ ได้นี่ เบิ่งคักๆ จ่อๆ จันๆ บ่ต้องไปเว้าโดน บ่ต้องไปมีลีลาอิหยัง นับ 1 ถึง 3 นี่พาหมู่เจ้ามาเบิ่งเลย เอาง่ายๆ บ่ต้องพูดพร่ำทำเพลง มาไวเคลมไว หนึ่ง สอง สาม มา เอาเท่านี้ละ คักๆ เบิ่งกันนะ สิพาหมู่เจ้ามาเบิ่งนี่ เนาะครับเนาะ เบิ่ง ข้อยก็สิพากไปนำ ที่ว่าคือบ่ส่องให้เบิ่งในนี้ละ สิส่องอยู่นี่แล้ว เนาะครับเนาะ เดี๋ยวเด้อ อ่ะ นี่ครับ ช่องพ่อทองแหล่คนเดิมมาให้โชคให้ลาภหมู่เจ้า เบิ่งเอาคักๆ ปัดที่นี่ นี่ละ วันที่ 1 ตุลาคม พ.ศ. 2567 นี่แหละครับ ด้าเบิ่งเอานี่ ตัวที่ผมวงกลม ผมฝันเห็นเมื่อคืนเป็นตัวเลข ท่านผู้ชม นี่แหละครับ อะไรเกิดขึ้นได้นะครับเนาะ สำหรับตัวเลขโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม หรือรับฟังรับเบิ่งเท่านั้น นี่แหละครับเด้อ ให้เบิ่งเป็นแนวทาง แนวถนน นี่แหละครับ เขียนว่าเด่นอยู่นั่น ตามหลักนี่ คิดว่าเด่นทั้งสี่คู่นั่นแหละครับ เถอะ สี่คู่ อ่ะ สี่คู่ มีตัววงกลมนี่ ฝันพ่อทองแหล่คนเดิม ฝันพ่อทองแหล่คนเดิม เมื่อคืนสดๆ ร้อนๆ หมู่เจ้า ไว้ คิดฮอดหมู่เจ้าอย่างไว แล้วจัดการไปบอกเอฟซีพ่อทองเดิมคนแลกันหน้าพอนะ เอา เบิ่งบาดที่นี่มาบอกเราเด้อ สิว่าบ่ได้บอกบ่ได้หยังเด้ จังบ้านเขาเต้า เต้าเข้าบ้านนี่ อยู่ๆ ก็ท้วงขึ้นมาเห็นเลข 162 พอนะ ออกอีหลี เอ้ย พ่อใหญ่นี่ เจ้าท้วงแม่นเนาะ นี่ครับ เอ้า สิงห์ท้วงแม่นต้น เจ้าบ่ทันรู้จักกูติ พ่อทองเดิมคนแลเนาะครับเนาะ พ่อ ผมว่าทำนี่ละมั้ง ขานบ่เนาะ ขานก็ได้ 93928008 จบข่าว มาไวเคลมไว พ่อ เฮงๆ รวยๆ สวยๆ งามๆ กับช่องพ่อทองแหล่คนเดิม จะสิวางใด ปัญหางานลางเทื่อหาหม่องโลกก็หายากยาก เอาอยู่นี่โลด อันนี้จักโมงเนาะ สิค่ำบ่เด้นี่ สวัสดีครับ ราตรีสวัสดิ์ นอนหลับฝันดี กินข้าวแซ่บนอนหลับ ตะหมู่เจ้าพ่อ